มาถึงในครัวแล้วดู พี่เตรียมเปิดเตาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่ ยกของออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ ทุกคน
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมาใส่หมวกมัดผมให้เรียบร้อย ชุดเนี้ยสวยที่สุดอ่ะเป็นไงหมุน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 สวย แปลงร่างเป็นแม่ครัว
เตรียม
ของเพิ่มเติมก่อนที่จะเปิดร้านขายให้ลูกค้า มีพี่พี่ FC ทักถามมาหลายคนมากเกี่ยวกับเวลาการทำงาน เริ่มงานกี่โมงทำงานกี่ชั่วโมง คลิปนี้มีคำตอบมาฟังกันเลยค่ะ ใน 1 วันแสบทำงาน 8 ชั่วโมง และใน 1 วันแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาในการทำงานทำงานเป็นช่วงเที่ยงและช่วงเย็นช่วงเที่ยงจะเข้างาน
จะทำ ช่วง
11 โมงเลิกประมาณบ่าย2ครึ่งโดยประมาณ และช่วงเย็นเริ่มงาน 6 โมงถึงประมาณ 5 ทุ่มถ้าลูกค้าหมดก่อนก็กลับก่อนได้เลย
แต่
เวลาการทำงานจะมีประมาณนี้ค่ะ
มา
เข้าสู่โหมดการเตรียมของกันก่อนเลย วันนี้แซบแบ่งหน้าที่กับพี่กันเตรียมงานคนละไม้คนละมือแซบเปิดตู้เย็นก่อนเลยเช็คดูว่าผักต้องมีอะไรเพิ่มเติมบ้างพี่จะแยกไปทำอีกอย่างหนึ่งงานในครัวมีเยอะมากคลิปนี้แสบถ่ายตั้งแต่วันเสาร์แล้วจะมีเวลาพากและมาตัดต่อพิเศษสูตรวันเสาร์ทำงานแต่ช่วงเย็นดีดีวันศุกร์ได้เตรียมของไว้บ้างแล้วสลัดดอกไม้เตรียมพร้อมเพื่อจัดตกแต่งจาน
ช่วย ส่วน เพราะ คลิป เพิ่งจะ พิเศษ แต่ สลัด
วันนี้วันเสาร์ลูกค้าจองเต็ม เช็คของครบแล้ววันนี้แสบได้สาหร่ายวากาเมะมาเดี๋ยวจะยำแบบไทยๆ ใส่หมูเพิ่มลงไปราดน้ำยำลงไปไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องขอลองชิมสักนิดนึงน่าจะอร่อยแหละยำแบบไทยทำเองอร่อยเองอีกแล้ว
ไทย
กินเสร็จแล้วมา เดี๋ยวแซบจะพาไปดู ในส่วนของน้ำต้มยำน้ำแกงแดงแกงเขียวเตรียมเป็นหม้อแบบนี้เลยสะดวกและง่ายในการตักขายให้ลูกค้าพริกแดงจินดาคั่วจะเน่าหมดแล้วต้องนำมาเด็ดออก
ทำ สะดวก
เตรียมข้าวหุงแล้ว2หม้ออีกหม้อหนึ่งรออยู่
เสาร์
นี้คาดว่าจะขายถึง3หม้อนะเผลอแวบเดียวบิลออเดอร์แรกมาแล้วเสร็จจัดส่งผ่านลิฟต์ไปเลยจ้าและมาอีกหลายๆบิล
เห็น ทำ
วันนี้อย่างที่บอกวันเสาร์ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้แค่ไหนลูกค้าอาจจะเยอะไม่มีเวลาจับมือถือเลยค่ะนี้ลูกค้าสั่งเป็นต้มข่าไก่ทอดมันปลาจะเสิร์ฟเลยตรงนู้นพี่กำลังห่อเตรียมปลาเผาสำหรับโต๊ะเมนูอาหารต่อไปก็กำลังเตรียมอีกเช่นกันลวกอาหารทะเลไว้ก่อนเพราะเวลาที่เราผัดจะได้สะดวกและรวดเร็วทยอยออกอาหารออเดอร์ไปก่อนอาหารหนักตามทีหลังผัดเปรี้ยวหวานหมูน่ากินมากน้ำซอสเปรี้ยวหวานทำเองสีสวยเชียวเมนูกุ้งผัดผักรวมลวกไว้ก่อนเลยเวลาผัดผักเราจะได้สีสันที่สวยงามเมนูนี้เนื้อน้ำมันหอยน่ากินไหมใส่ผักไปแบบนี้สีสันน่ารับประทานเมนูปลาเผาที่พี่ห่อไว้เตรียมออกได้เลยออกคู่กับผัดกะเพราเนื้อน้ำซอสอเนกประสงค์ผัดเองทำเองอร่อยมากขอบอกลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆวันนี้ชักเริ่มงงแล้วล่ะออกโต๊ะไหนไปบ้างเมนูของทอดออกอีกแล้วบอกแล้วว่าขายดีจริงบอกที่ร้านมีเมนูผักทอดด้วยนะใครที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์จัดเมนูนี้ได้เลยว้าวโต๊ะนี้ลูกค้าสั่งอาหารหลายอย่างมากยำเนื้อห่อหมก2ที่ปลาราดพริกและเมนูมะเขือสั่งกินอาหารหนักเลยต้องจัดให้แบบรวดเร็วลูกค้าบอกว่าหิวมากแล้วเดี๋ยวต้องมีธุระไปทำต่อลูกค้าขอมาขอให้บอกแม่ครัวจัดให้เลยจ้าใช่หรอกลูกค้าโชคดีที่เข้ามาก่อนยังไม่มีลูกค้าโต๊ะอื่นมากเท่าไหร่เตรียมโต๊ะต่อไปเลยตั้งเมนูแกงได้เลยลูกค้าสั่งเป็นเมนูของทอดอีกแล้วของทะเลทอดรวมสีสันน่ากินมากเมนูของทอดแสบใช้ไฟอุณหภูมิ170องศาทอดแป๊บเดียวก็จะได้สีสันออกมา
เพราะลูก ค่ะ เห็น แซ่บ เร็ว เตรียม เม ใส่ อร่อย ลูก ตอน บอก ลืม ยำ มา หิว ไม่ ขอ
น่าทานแบบนี้กรอบมากๆขอบอก หลายคนถามใช้แป้งอะไรแสบใช้แป้งของโกกิใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเลย ผัดไปผัดมาพริกผัดกะเพราหมดต้องไปเอามาใหม่ผักของเราก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ วันนี้ไม่เติมแล้วเดี๋ยวต้องล้างเก็บวันนี้วันเสาร์วันสุดท้ายของการทำงาน
เพราะ
บางช่วงไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะแขกยุ่งมากตอนนี้เริ่มทยอยออกอาหารหนักของแต่ละโต๊ะได้แล้ว
เริ่ม
เพราะวิธีการทำงานของร้านอาหาร ต้องออกเมนู entrée หรือ starter ให้ลูกค้าทานก่อนจากนั้นอาหารหนักที่ทานกับข้าวจะค่อยออกทีหลังแสบเชื่อว่า
หลัง
step การทำงานของร้านอาหารแต่ละที่จะมีประมาณนี้ไม่หนีกันเท่าไหร่ค่ะที่แน่ๆ
แต่
การทำงานในครัวต้องรวดเร็วการที่จะเร็วได้เราต้องเตรียมพร้อมในการทำงาน
แต่
อย่างเช่นที่แสบบอกประจำว่าของให้พร้อมผักที่เราต้องใช้น้ำซอส
เตรียม
น้ำแกงทุกอย่างเราต้องมี standby พร้อมขายให้ลูกค้าสำหรับโต๊ะนี้ลูกค้าสั่งเป็นเมนูสุดท้ายของค่ำคืนนี้ เมนูผัดกะเพราเนื้อจัดไปเลยค่ะดีใจพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ จะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวแล้วเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้ว เตรียมเสิร์ฟความอร่อยโต๊ะสุดท้ายให้ลูกค้าได้แล้วจ้าแม่ครัวก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกันเริ่มทยอยเก็บของกันได้เลย ก็จะมีของบางอย่างที่ต้องเก็บในตู้เย็นใหญ่แสบจะมีตู้เย็นด้านหลังนะคะแตนแตนแตนยกของไปเก็บได้บิลมาเพิ่มอีกหนึ่งใบลูกค้าสั่ง take away หรือสั่งไปทานบ้านแบบว่ามาช้าจังเลย
อารมณ์
ฉันเริ่มเก็บของแล้ว แต่ก็ต้องทำให้ลูกค้านะคะลูกค้าคือพระเจ้า
ลูกค้า
ลูกค้าสั่งเป็นเมนูผัดไทยไก่สองที่ และเมนูแกงเผ็ดไก่อีกหนึ่งที่ค่ะไปค่ะ
ทำ
อย่าบ่นมันคือหน้าที่อยากจะถามอารมณ์นี้สำหรับคนที่ทำงานในครัวรู้สึกแบบไหนกันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนี่รูปร่างหน้าตาเมนูผัดไทยไก่จำนวน2ที่นะคะ
อยาก
เดี๋ยวใส่ผักลงไปก็จะดูน่ารับประทานเลยค่ะทำงานในครัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
การ
มันเป็นงานที่จุกจิกมากๆเลย ใครทำแล้วจะรู้นะคะว่าไม่หนีงานงานก็ไม่จบไม่สิ้นค่ะต้องขอบคุณอาชีพนี้นะคะ
แต่
ที่ทำให้แสบมีกินมีใช้และเป็นอาชีพที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ในต่างแดนเลยค่ะต้องขอขอบคุณอาชีพแม่ครัวในต่างแดนนะคะ
ต้อง
ผัดเสร็จแล้วเมนูผัดไทยไก่ทำขายให้ลูกค้าเตรียมใส่กล่องพร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยแกงเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันแถมข้าวหนึ่งกล่องสำหรับค่ำคืนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
สำหรับ
เตรียมเก็บของกลับบ้านนะคะ ก่อนจะกลับบ้านต้องเคลียร์ครัวให้เรียบร้อยก่อน สโลแกนของร้านคือเข้ามาแบบไหนออกไปต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะเราจะเหนื่อยแค่วันเดียวไม่ต้องมาทำในวันรุ่งขึ้น วันเดียวจบครบที่ครัวแม่แสบนะคะแสบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม
และ
รับชมและคอยเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียม คลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ว่าแสบจะมีเมนูอะไรเด็ดๆ และมีอะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะ ถ้าคลิปของแสบดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆ
ส่งต่อ
และไอเดียดีๆ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ